สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวนะครับของยี่ห้อนะครับ Infinix นะครับกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับสำหรับ Infinix Note 11 Pro นะครับตัวสเปคนะครับผมจะพูดคร่าวๆให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้าง มาพร้อมนะครับหน้าจอขนาด 6.95 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอที่เดิมๆจาก Note 10 Pro เลยครับตัวหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบ IPS LCD นะครับแล้วก็สามารถรองรับ refresh rate ในการทัชสกรีนหน้าจอคือ 120 Hz นะครับขนาดหน้าจอคือ 1080p หรือ Full High Def นะครับผม ในส่วนของ CPU นะครับใช้ CPU นะครับ MediaTek Helio G96 นะครับซึ่งเป็น CPU ที่ยังไม่รองรับเป็นตัว 5G นะครับนี่เลยผมให้ดูครับ มาดูในกล้องนะครับผมกล้องหลักหรือกล้องเมมหลักนะครับก็ใช้ 64 เมกนะครับหรือว่า 64 ล้านพิกเซลครับผมแล้วก็กล้องซูมครับหรือว่า telephoto นะครับก็เป็นกล้องขนาด 13 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ซูมสูงสุดได้ที่นะครับผม 30x เลยนะครับนี่ครับผมเห็นไหมครับว่าเป็น CPU ตัว Helio G96 นี่ครับหน้าจอก็เป็น 120 Hz รองรับ Fast Charge คือ 33 วัตต์ซึ่งเป็น Fast Charge แบบเดียวกับตัว Note 10 Pro เลยครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ นี่เลย ในส่วนดีไซน์นะครับผมมองว่าดีไซน์มันจะคล้ายกับตัว Note 10 Pro เลยครับแต่มันจะเป็นการอัพสเปคใหม่นะครับผม ลำโพงก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นลำโพงคู่สตูดิโอนะครับรองรับระบบ DTS นะครับเพิ่มเสียงมีมิติซ้ายขวานะครับเพิ่มคุณภาพที่เสียงดีขึ้นจากตัว Note 10 Pro ขึ้นมากขึ้นเลยครับผม นี่นะครับผม นี่ Big Power ครับก็คือแบตเตอรี่นะครับในการใช้งานนะครับผมแล้วก็การทำงานของ CPU ในการเล่นเกมผมว่ามันก็อัพจากเดิมเพิ่มขึ้นนะครับผมในการใช้งาน นี่เลยครับ อันนี้คือ CPU นะครับผมเป็น CPU G96 นะครับผม นี่เลย เป็น CPU ที่ performance นะครับ อัพขึ้นจากตัว G90 ก็คือประมาณ 9% นะครับผม อันนี้คือหน่วยความจำนะครับหน่วยความจำเป็น UFS 2.2 นะครับซึ่งความเร็วในการอ่านเขียนก็เพิ่มขึ้นครับผมจากตัวเดิมนะครับก็คือ Note 10 Pro นะ นี่เลย นี่ครับ Big Screen ครับก็คือหน้าจอขนาด 6.95 นิ้วนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Infinix แล้วที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับหน้าจอคือใหญ่ดีนะครับผมนี่เลย นี่ โหหน้าจอคือโอเคมากครับก็คืออารมณ์เหมือนตัว Note 10 Pro ครับแต่รุ่นนี้คือ Note 11 Pro นะครับอัปเกรดจากเดิมนะ ติ่งเหมือนจะเล็กลงนะครับ นี่เลยครับผม แล้วก็ หน้าจอนะครับ ratio อยู่ที่ 91% เลยนะครับ เนี่ยนี่คือ refresh rate ในการ touch screen นะครับ ตัวเดิมนะครับ 90 Hz ตัวนี้คือ 120 Hz การสกรีนผมว่าดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม ผมว่า body มันลักษณะคล้ายๆจากกับเดิมนะครับ แต่มันผมว่ามันสวยดีนะครับผมเห็นไหมครับ สังเกตพรีเซนเตอร์ในการจับไหมผมว่ามันแบบ สวยงามมากเลยผมอยากจับของจริงเดี๋ยวของจริงมาผมจะมารีวิวและทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับ อันนี้คือ body ครับ body ผมว่าลักษณะการกดปุ่ม power เห็นไหมครับ เห็นปุ่ม power ไหมจะมีตรงสแกนลายนิ้วมือนะครับ ปุ่มลดเสียงและปุ่มเพิ่มเสียงอยู่ตำแหน่งคล้ายๆตำแหน่งเดิมเลยครับ นี่ครับกล้อง64ล้านนะครับ กล้อง main หลัก อันนี้ครับกล้องหลังนะครับก็คือ64ล้านพิกเซลนะครับ นี่เลยครับ ค่า f อยู่ที่ 1.7 นะครับผม มาดูเลนส์ซูมนะครับ ก็คือเลนส์ telephoto นะครับ ก็อยู่ประมาณ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ 30x ซูมแบบ digital zoom นะครับ ค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับผม ถ่ายในที่มืดอาจจะมี noise เยอะนะครับ มาดูเลนส์ตัวเลนส์แบบว่าในการใช้ในการแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือการ bokeh นะครับผมก็เป็น เลนส์นะครับผมขนาดนะครับที่ช่วยในการแบบใช้ tele หรือว่าใช้ในการทำหน้าชัดหลังเบลอก็ขนาด 2 ล้านพิกเซลนะครับ นี่เลยครับ จุดเด่นของมันก็คือ 64 ล้านพิกเซลครับกล้อง นี่ครับอันนี้เขา present ในการ ใช้งานในการถ่ายรูปครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลนะครับผม 30x เลยนะครับ นี่เลยสามารถซูมได้ครับ เราต้องมารอดูว่ามันจะชัดจริงไหมนะครับ นี่ สามารถถ่ายตรง night mode นะครับ ก็คือ 60 16 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ครับผม แล้วก็มีระบบเสียงนะครับ เห็นไหมครับ DTS ครับผม ระบบเสียงสตูดิโอนะครับ นี่นะครับผม ผมว่าในการเล่นเกมน่าจะโอเคมาก อันนี้คือ fast charge นะครับ สามารถรองรับ super charge คือ 33 วัตต์ เพราะว่าข้อดีของยี่ห้อ Infinix คือสามารถรองรับหัวชาร์จได้ทุกยี่ห้อนะครับ ที่เป็นรองรับ fast charge นะครับ มาตรฐานถือว่าโอเคครับผม อันนี้คือการส่งสัญญาณภาพไปยังหน้าจอนะครับผม นี่เลยแรมนะครับผมสามารถเพิ่ม Memory RAM หรือว่าเพิ่มเอาหน่วยความจำ ROM นะครับ มาเป็นแรมก็คือบวกได้อีก3จิกนะครับ ก็คือรวมเป็น 11 จิกนะครับ สีสันก็มีประมาณนี้นะครับ มีสีฟ้าแล้วก็สีแบบดำๆออกเงินๆแล้วก็สีเขียวอ่อนครับผม โอ้เขียวเขียวอ่อนคือสวยงามมากเลยครับผม นี่เลยนี่เขียวนะครับ สีเขียว อันนี้สี gray ครับก็คือสีดำออกเทาๆครับ แล้วก็สีฟ้าคือสี blue ครับโอ้สีฟ้าก็คือสวยงามมากนะครับ นี่เลย แล้วก็การสแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่ตรงปุ่ม power แล้วสามารถปลดล็อกหน้าจอโดยใช้กล้องนะครับผมในการปลดล็อกก็ได้ครับ ใช้ XOS เวอร์ชัน10 นะครับผม นี่เลยเป็น Android เวอร์ชัน11 นะครับ สวยงามครับเวอร์ชันนี้นี่ครับมีสีสีแล้วก็สเปคตามนี้เลยครับ สรุปสเปคคร่าวๆนะครับก็คือใช้ MediaTek Helio G96 นะครับผมแล้วก็หน้าจอ 6.95 แบบ Full High Def แล้วก็หน้าจอ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับตัวกล้องหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวเลนส์ซูมนะครับจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับผมสามารถซูมแบบดิจิตอลได้ถึง 30x นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ รองรับ fast charge ได้ 33 วัตต์นะครับผมนี่เลย สำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ